เอ้าเยอะโอ้โห ให้กำลังใจหมามีทำกับข้าว เอ้าเยอะโอ้โห ให้กำลังใจหมามีทำกับข้าวพ่อหนุ่มเสื้อแดง
ชินโนสึเกะก็คือผมเอง
ชูเกะก็คือผมเอง นี้นะครับ คุณแม่ของเราก็ทำแกงเขียวหวาน แกงเขียวหวาน หมูคุโรบุตะนะครับ วัตถุดิบอย่างดีนะครับ
ไม่มันเหลือจากที่ซื้อกินชาบู
เอาเหรอ ใช้ของเหลือจากที่กินชาบูนะครับ มาทำ ขนมจีนแกงเขียวหวาน หมูคุโรบุตะน้ำปลา
น้ำปลาค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ เป็นน้ำตาลดอกมะพร้าวออร์แกนิกชนิดผงตาพร้าวดีของแม่นั่นเอง ค่า GI ต่ำไม่แต่งกลิ่น ไม่แต่งสี ไม่ใส่วัตถุกันเสีย 100% แบบออร์แกนิก มีตาออร์แกนิกแบบ 3 ตาแบบนี้เลยนะจ๊ะ มันก็ต้องแบบหวานแบบสุขภาพดีนะ บางคนอาจจะแบบเคยได้ยินแบบว่าน้ำตาลคือยาพิษนะคะ แต่ถ้าเป็นน้ำตาลธรรมชาติแล้วเนี่ย มันก็ยังโอเคนะนึกออกไหมมันไม่ได้น้ำตาลฟอกเฟิกอะเนาะ แล้วก็สำหรับคนที่แบบว่าต้องคุมน้ำตาล ต้องคุมค่า GI ในน้ำตาลอะไรเงี้ย อันนี้ก็เหมาะนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่แบบปรุงอาหารให้ลูกแล้วแบบอยากใส่น้ำตาลสักนิดนึง ก็สามารถใส่ได้นะคะ เพราะมันเป็นน้ำตาลธรรมชาติ แต่ว่าลูกก็ต้องดูอายุด้วยนะว่าอายุขนาดไหนปรุงอาหารได้นะคะ
แน่นอนครับ ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือมะเขือเปราะ
ยอดมะพร้าวอ่อนๆไงจ๊ะพ่อจ๋า
สิ่งนี้คือ โอ้ย อ่อนมาก ยอดมะพร้าวเน้นๆ กำลังเดือดปุดๆ
เดี๋ยวจะปิดเตาแล้วนะคะคุณพ่อขา
ใส่ใบมะกรูด พริกเหลืองพริกแดง โหระพางามๆยุคเดี๋ยวนี้ รสมือแม่รสมือภรรยาอะไรเงี้ยเวลาไปกินข้างนอกมันก็จะ
คิดถึงพ่อป๊าป๊า
ใช่มันก็จะไม่อร่อยแต่มันอร่อยแหละแต่ว่ามันมีความสุขไม่เท่าอะไรเงี้ยกับข้าวอย่างเดียวก็สามารถกินได้อย่างมีความสุข ให้ไปเลย
ไม่
10 ดาวอร่อยมากครับ ขอบคุณมากครับ อร่อยมากจริงๆ เหงื่อแตกเร็ว